ครับมาดูวิธีการบันทึกรายการสินค้านะครับ หลังจากที่เราบันทึกกลุ่มสินค้าเข้าไปแล้วแบบนี้มีอยู่ 3 กลุ่ม ต่อไปก็คือการบันทึกรายการสินค้า ผมมีรายการสินค้าอยู่ 2-3 รายการนะครับ จะบันทึกให้ดูเป็นตัวอย่าง กลุ่มสินค้ากด Enter ครับ กลุ่มสินค้าจะขึ้นมาทั้งหมดแบบนี้ แต่ว่าผมจะ ESC ออกไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะค้นหาให้ดูว่ามันสามารถค้นหาได้กลับขึ้นไปที่กลุ่มครับออ่างสระอากด Enter ขึ้นมาแล้วมี2รายการ เลื่อนลงไปกด Enter ทับรายการที่ท่านต้องการนะครับ เสร็จแล้วยิงรหัสสินค้าข้างกล่องสินค้าครับ เข้าไปในช่องรหัสแบบนี้ ใส่ชื่อสินค้าให้เรียบร้อย รหัสสินค้าตรงนี้คือบาร์โค้ดที่ติดอยู่ข้างกล่องนะครับ เราจะใช้ทั้งรับสินค้าแล้วก็ขายสินค้า ใช้ตัวนี้เลยนะครับ หน่วยนับผมใส่เป็นกระป๋อง Min Max เอาไว้ก่อน ที่เก็บถ้าต้องใช้โปรแกรมจะต้องคุยกันยาวครับ ใส่ไปก่อนนะครับ ราคาขายหน้าร้าน 70 บาท ผมเซตราคาขายส่งที่ 60 บาทแบบนี้ เสร็จแล้วบันทึกครับ แบบนี้เรียบร้อย เราจะได้รายการสินค้าขึ้นมา 1 รายการแบบนี้ ยังคงอยู่ที่เครื่องสำอางนะครับ ผมไม่เปลี่ยน ผมยิงรายการที่ 2 เข้าไป ยิงบาร์โค้ดที่ข้างกล่องนะครับ เปรี้ย อันนี้เป็นวาสลีน Healthy White หน่วยนับ หน่วยนับผมไม่ใส่นะครับ Min Max ผมไม่ใส่ที่เก็บผมใส่นะครับ ผมจะเน้นให้ดูว่าสิ่งสำคัญก็คือรหัสสินค้า ชื่อที่เก็บ แล้วก็ราคานะครับ ผมเซตราคาขายปลีกหน้าร้าน แล้วก็ราคาขายส่งแบบนี้ เสร็จแล้วบันทึกครับ ได้มาแล้ว 2 รายการ ยังขายไม่ได้นะครับ ยังไม่มีจำนวนในสต็อกนะครับ เนี่ยครับ สต็อกเป็นศูนย์อยู่ สามารถค้นหาตามชื่อได้ในหน้าขายครับ หรือว่าจะยิงรหัสสินค้าขายเลย แบบนี้ ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ว่ายังขายไม่ได้นะครับ อันนี้เอามาให้ดูในหน้าจอขายก่อน สามารถลบออกได้จากตารางขายแบบนี้ง่ายๆ เรียบร้อย